รายการที่จะพาคนย้อนกลับไปฟังเพลงเก่าที่เรายังนึกถึงครับถ้าพูดถึงเพลงแดน c e ในความทรงจำแล้วเนี่ยคุณผู้มชมจะนึกถึงเพลงอะไรกันบ้างรีบบอกให้เพียร์ค่เมื่อตะเตอทำไมเมื่อตะเตอเมื่อตเตอไม่นานก็ชาแล้วแหละอะไรแบบนี้จะว่าไปผมได้ยินเพลงแดนซ์เก่าๆทีไรเนี่ยผมจะต้องลุกขึ้นมาโยกย้ายสายสปูทีเลยนะครับไอ้ รับรองว่าสนุกสดใสแล้วก็ประทับใจแน่นอนเวลาที่เราเต้นเนี่ยเขาจะเป็นท่าที่แบบว่าท่าจำแตเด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 เค่นี้พอแล้วย้อนกลับไปดูเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามค่ะ